รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เปิดให้นักศึกษาของคณะสมัครขอรับทุนการศึกษาปีการศึกษา 2568
คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี แจ้งเปิดรับสมัครทุนการศึกษา ปีการศึกษา 2568 เพื่อช่วยเหลือนักศึกษาของคณะที่ประสบปัญหาด้านการเงิน หรือขาดแคลนทุนทรัพย์ โดยมุ่งส่งเสริมและสนับสนุนนักศึกษาที่มีความประพฤติดี มีความตั้งใจในการศึกษาและมีความรับผิดชอบ ทั้งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาสามารถศึกษาต่อได้อย่างเต็มศักยภาพ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตลอดระยะเวลาการศึกษา สำหรับคุณสมบัติของผู้ขอรับทุน เป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีของคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเท่านั้น เป็นผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการศึกษาอย่างแท้จริง มีผลการเรียนเฉลี่ยหรือ GPA ไม่ต่ำกว่า 2.00 มีความประพฤติดี หรือเป็นนักศึกษาที่สร้างชื่อเสียง หรือทำกิจกรรมกับคณะเทคโนโลยีการเกษตร ไม่เป็นผู้ที่ได้รับทุนการศึกษาประเภทอื่นของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือของหน่วยงานอื่นเกิน 10,000 บาทในปี 2567 นักศึกษาที่กู้กยศกรอ สามารถขอทุนการศึกษาได้ เปิดรับสมัครขอทุนการศึกษาได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 25 ธันวาคม 2568 ทางช่องทางออนไลน์ของคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โดยขอให้ศึกษาขั้นตอนการสมัครอย่างละเอียดก่อนกรอกข้อมูลออนไลน์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ฝ่ายพัฒนานักศึกษา คณะเทคโนโลยีการเกษตร มทร.ธัญบุรี หรือโทรศัพท์ 0 2595 1955 ต่อ 2038 อาทิตยาปกทานังทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ